ถ่ายคลิปเลย เราเห็นตรงนี้ได้
เอาฟ้าบอกฟ้าลงไหนพี่
เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายนะ
อ๋อโอเคทำได้นะ โอ้ มันเด้งออกได้นะ
ไม่เสียงเนี่ย แจ็คไลฟ์สดเลยนะตรงนั้นไลฟ์เลยแจ็ค
ฮะ
มีสัญญาณไลฟ์สดเลยเนี่ยแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมีคนดูสักหมื่นค่อยเลิก
นี่ไงข้างล่างมีภูเขา
พี่แดงพี่สุ ไม่ต้องมองมองไปข้างหน้าเลย
เอา
เรื่อง
มันเข้าหลังก็บอกเลยทุกคนไม่ต้องมองมานะ
พี่แดงพี่สุไม่ต้องมองหนึ่งสองสาม
มันจะขึ้นมาถึงนี่แน่เลยหรือว่าขึ้น
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มาถึงเนี่ย
สวย ขนาดไม่เลิกเราก็ไม่ไปไหนหรอกเดินตรงนี้
เนี่ยก็ทางนี้มันก็ไปมาเนี่ย
พี่แดงพี่สุส้มมอง
มันก็เป็นเขาเหรอ
มองกล้องมองกล้อง
หนึ่งสอง ทำท่าแล้วแหละสาม ชี้อย่างสวยอะมุมเนี้ย จริง คือมันเป็นมุมที่แบบ
โอ้มาแล้วมันก็มาแล้ว
มา
โอ้ยอยู่ข้างบน
เดี๋ยวมาหน้าเต็นท์แล้วเราเข้าเต็นท์หนีมัน